พ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา มากินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย ฮู้บ่ว่ามีหยังแหน่ มีต้มปลา แล้วก็อบไก่ แล้วก็ก้อยหอย ขั่วตั๊กแตนพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน มีแต่ของแซ่บๆ นัวๆ พี่น้องเอ้ย ก้อยหอยกับน้องชายเอาลงมาฝากเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าหลายคู่หลายคนเอ้ยน้องหลายเนาะพี่น้อง แบ่งกันกิน อันนี้ก็น้องชายเอาขึ้นมาให้เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ต้มปลาพ่อน้องแทนได้มาเมื่อคืน มาพี่น้องมา มากินข้าวเช้านำกัน นั่งลงนะแม่เฮ้ย สองพ่อลูกพากันกินแล้ว ปอกแล้ว พากันกินหมากแอปเปิ้ลพี่น้องเอ้ย เอาพากันไปนั่งลูก ไปนั่ง ไปนั่ง ไปนั่งลูก นั่งลูก เอ้า ป้าลุงสิติงอนเพิ่น
มันยังบ่ได้เลย กินคำใหญ่ที่ละ
มาลูกมา สบายดีป้าลุง พ่อแม่พี่น้อง มาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องแทนสิเล่าเรื่องซักยานะพี่น้องเนาะ ซักยาโรคโควิด อันซักยาอันเมื่อวานนี่พี่น้องว่าเป็นอาการแบบใด แม่น้องแทนน่ะบ่มีอาการหยังเลยพี่น้อง ไข้ก็บ่มี อิหยังก็บ่มีเลย ตื่นมาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็ไข้เนาะ แต่ว่าแม่น้องแทนบ่เลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนบ่ได้ไข้บ่ได้หยังเลย แม่น้องแทนก็สิคิดว่า โอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ป้าลุงเอ้ย น้องแทนน่ะ กินบ่ลูก ต้มปลา กินบ่ต้มปลา แม่สิป้อน กระโตกมันหอนแท้ บักหลาสิเอาหยังลูก เอาอันนี้ ให้พ่อจูบให้ จูบให้หน่อยเฮ้ย มีเพชรจ้ะ
เอากระแตนเนี่ย
อ่านไม่ลูกกระแตน ก้อยหอย มัมตัวไหนลูก หึ ตัวนี้บ่ หึ ตัวไหนซะ ตัวนี้บ่ลูก
ไม่กินแล้วนะ
กินข้าวแซ่บเชยพี่น้องเอ้ย
ผมมีทางไหนวะ น้องหายังกะ
น้องหาลูก
อืม ตอนตัวใด
เอาตัวไหนลูกเอาไก่นี่ หืม เอาไม่เอาฮะ ไก่
ในเฮ็ดอิหยังนั่นน่ะ
อีหยัง
เฮ็ดน้ำใต้ตอน เฮ็ดบ่เป็น
แล้วเอามา น้ำ แล้วอบบ่ มา งามขึ้นมาเมื่อคืนก็นอนเลย ปลุกเอื้อยเอื้อยเอื้อยเปิดประตูขึ้นมา เดี๋ยวคือนอนไวแล้ว นอนแล้วบักคำนอนเอื้อยก็นอนแล้วบัก
พูดไปกินแอปเปิ้ลมาหาหมดมันจะบ่เผ็ดนะ โอ้มันก็ตาผม ไปเก็บเอา คนก็ตาบ่ เห็นป่ะ เออตีนเกี่ยวก่อนเลย
กินข้าวแล้วไปพากันไปเลี้ยงงัวพี่น้องไปตามมาลูก
เอาตีนเกี่ยวออกมาก่อน ถึงกิน
เมียมาแทนนั่นแหละ พอมื้อนี้บ่แดด บ่แดดบ่นาย
ยังไฟบ่มันดับ
ไฟกระดับ ยังบ่มาอยู่
อืม
กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยน้องแทนอยู่ก็อยู่อัน คาตั้งกล้องล่มพี่น้องเอ้ยดีบ่เข้าถ้วยอัน ต้มปลา ถ้าเข้าขวยถ้าอันเข้าถ้วยต้มปลานี่โอ้ย เบิดเลยแหละ พอหายบางใดนี่เบมาเหนื่อยมาเหนื่อยมาเหนื่อยพี่น้องเอ้ย มาลูกมา ไปหาลูกละอีหยังไปสิหาเด้ เย็นนะลูกเห็นนะ อีพ่อให้ก็ย่างแม่บ่ได้ให้ เดี๋ยวแม่น้องแทนสิขอนั่งขนาดก่อนเนาะ อย่าเฮ็ดนั่นนะลูก อย่าเฮ็ดนั่นนะ เดี๋ยวป้าลุงสิบ่แพงบักหลา เฮ็ดลูกเฮ็ด ขอนั่งขัดสมาธิก่อนเด้อพี่น้อง
ไปอยู่ในอีแค่โลด ไข่โลด
ไปอยู่มาหา ไปเอาบักหำไป บักหำมาอยู่กับแม่
ตัวเอาอีให้เยินลงมาเอาอีดอก
เฮ็ดนั่นน่ะ เฮ็ดนั่นน่ะ ใช่ของบักหลา บักหลาซื้อบ่ลูกบ่ บ่ลูก ฮะ บักหลาซื้อ บักหลาสิกินตัวใดลูก กินบ่อันวุ้น อ้าว บ่วงตักกิน ตักกินลูก
กูสิเมือให้แม่ใหญ่เมี้ยนอยู่ดอก กูพับกระทงมันแล้ว
อีแม่ อีพ่อหายงัว อีพ่อหายงัวลูก อีพ่อหายงัว เจ้าสิไปเว้าอีหยังเหอะ
มึงเว้าแต่ไก่พุ้น
อีพ่อเว้าแต่งัวลูก อีพ่อเว้าแต่งัว กินบักหลาน สุดยอดพี่น้องเอ้ย บ่ให้แบบนั้นกินเลยลูก กิน กิน เดี๋ยวอีพ่อไปซื้อ อีพ่อพาไปซื้อได้ ถ้าพ่อเพิ่นให้อันนี้อะ บ่กินแล้วบ่เล่นลูก บ่เล่นติล่ะ มาแม่สิกินมา มาแม่กินเนาะ
มันบ่หิวมันได้ใจ
พอแล้ว พอแล้ว ไอ้หนูไอ้เปิ้ล เอาบ่มาเงาะเนาะ มาใส่มาเงาะ ใช่ เอาบ่มา เอาลูก
ปล่อยมันตายหิวก่อน ยืนมันกินบาด
แรกแรกไปเฮ็ดหยังกับมันบ่ทำบ่
แม่ไปมา
แดดบ่มีไผกระดับพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาวังใดนี่
หม้อไก่ไปเลี้ยงใช่ป่ะ
ไปมาทำนะ
เมื่อตอนใด
ไป บ่
บอกว่ามาเลยสิจับให้
ไปนะ
ไก่น้อยสองตัวนี่นะ
มากับมาอาจารย์ ให้น้องเลย น้องมาเลี้ยง ลงมารอบหน้าพาลงมาแก่ เอามาว่าแมงแทนไปฉีดวัคซีนช่วงเช้าพี่น้องนัดกับช่วงเช้าบ่แล้วแบบเว้าไปเว้ามาแบบช่วงบ่ายเด้อว่าซะ เว้าไปเว้ามาเว้าไปเว้ามาแหละ แม่ของแทนละมา มาบ่ได้ถามนะได้ซัก ครับส่วนมากน่ะ บ่ซักหลายกว่าเพราะว่าเขาเมือเบิดเด้ เขาพากันเมือ รอบบ่ายยังมาแล้วเหรอ ก็มาแล้วเหรอ
ได้พี่น้องกินนะ
แทนก็ถ้าผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้อง ลาเลยเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่ลูก พาไปกิน